ครับต่อไปเรามาดูว่าอัตราเร่งจะเป็นอย่างไรนะครับออโต้นะครับ เข้าดีไว้นะครับ หมดเท้าแล้วครับ100แล้วนะครับ นะครับ กับบูท30นะครับผม มีโค้งนิดนึงนะครับ นะครับ หมดแล้วครับ ยกนะครับใสๆนะครับควันไม่มีนะครับ ไม่ใช่ดำเต็มท้องถนนนะครับผม กดมานะครับกดมากดมาเหมือนกันนะครับ กับ 1.9 เกียร์ออโต้ถือว่า ขับสนุกเลยนะครับผม ครับ All New 1.9 ปี 2020 นะครับผมออโต้ นะ กับเทอร์โบปาก 41 นะครับ 11 ใบท้ายโค้งนะครับมาดูว่า boost จะติดขนาดไหนนี่เกียร์ออโต้นะครับ รถคันนี้มีอินเตอร์นะ ให้ดูว่า ดูนะครับ นี่นะครับ ติดแล้วนะครับ boost ครับ คันนี้นี่ติดแล้วนะครับสังเกตที่เกจวัด boost นะครับ นะครับเห็นไหมครับติดแล้วนะครับ นะครับ ติดแล้ว ติดง่ายนะครับ นะครับกระดิกขึ้นนะครับ เป็น เทอร์โบที่ถือว่าติดเร็วนะครับผมติดเร็วมากในรุ่นนี้นะครับ วันนี้ขับเฉยๆนะครับ ทั่วไปง่ายๆนะครับ ผมคิดว่าจากที่ขับดูเนี่ยติดเร็วกว่าเทอร์โบเดิมโรงงานอีกที่เป็น VGS เดิมโรงงานนะครับ นะครับ ครับยก ตัด เสร็จแตะ ขึ้นเลย ยก แตะนิดนึงนะครับก็ขึ้นละยก นะครับแตะนิดนึงก็ขึ้นเลย นะครับถือว่ามาเร็วนะครับผม ครับ All New 1.9 ปี 2020 นะครับ เทอร์โบปาก 41 11 ใบท้ายโค้งนะครับ ติดตั้งเสร็จนะครับรถเป็นเกียร์ออโต้นะครับผม เกียร์ออโต้ มีหม้อโค้งหม้อแคปมีชุดอินเตอร์นะครับ อินเตอร์อยู่ข้างหน้า ซ้ายพอประมาณ นะครับ นี่นะครับ ตัวเทอร์โบออกแบบโดยพี่ตุ๊กเชียงใหม่เทอร์โบนะครับ สเปค ของเราสั่งทำนะครับ นะครับ เป็นออโต้ทรงนี้นะครับ ท่อไอเสียเดิมนะครับ